ไปแจ้งไทยน้ำ
เอามา
แม่แจ้งไทย
มา
จะบ้า
ว่าเป็นเจ๊ชอบนะ
อันนี้นะเปลืองมัวใหม่ พร้อมแล้วนะ
เอาจัด
กันนางที่จะชอนอ้อยยึงละเลยเนาะอาเป็นเบิกเลิกเลยหมุนกี่เลย
ถ้าถ้าไอ้นั่นมันอยู่มันถามแล้วนะไอไออะไรนะไอเน็ตเอ่ออะไรนะ น้องน้องน่านน่ะเอตาเอาช้อนไหม <laughs> ยีน้องน่านน้องน่านเอากดราคา
น้องไปถอยถอย
เล่นเลย
เอาเอาถุงใส่ยายจิ
นี่จะไปให้เอามากิน
กูน่ายอมยอมก็
กินดีกว่าเดี๋ยวมันกินก๋วยเตี๋ยวไม่อร่อย
จะเป็นไง
มากิน
เออ
เจ้าทำไมไม่อาเอืองคะมันไปยืนเด้งเด้งตรงโน้นนู่นมันจะได้เห็น
เอาผมจะได้นี่เหรอ
นั่นมาอีเด้งเด้งอีเด้งเด้งเด้งการงานวันเด็กหนูเต้นสวยนั่นนั่นอีเด้งเด้งอีเด้งอีเด้ง
ชัดๆกิน
น้องเอ๋ขายก๋วยเตี๋ยวต่อปะเออเอา
บอ
เดี๋ยวสามสิบห้าบาทกันเลย
ไปซื้อหอยแครงมาหน่อย
เห็นดิ
สั่งมา
อะไรกี่บาท
ร้อยเจ็ดสิบ
สดบ่
อา
สดอยู่
แป้งผมยิ้มให้ผม
แต่แต่กูกินมามือนี่แหละกำลังเสพสมตามเด้อ
เว้ย
ฉันเมื่อวาน
เอ้ย
ฮะ
เออค่าอะไรคะ
เมื่อวานไม่แซ่บเมื่อวานไม่แซ่บหนูรู้หนูชิมดู
อืม
เอาเหรอ
แล้ว
เดี๋ยวมันยั่วเต็มปะทุกคน
เฮ้ยเนี่ยแต่เอาแล้ว
อืมสื่อสื่อมาอีกสื่อมาอีก
ขอบคุณอาแมะมากเลย
ตากินหอยแครงสิ
ขอบคุณค่ะ
เลี้ยงส้มตำมันเนี้ย
เลี้ยงส้มตำอะไรอะ
เบสีบอก
อืม
เรียกยายอ้วนกินส้มตำหน่อยค่ะ
เดี๋ยวหนูเอา
สีบอก
เดี๋ยวหนูเอาแผงไข่มาให้มันได้เยอะละ
บอก
อืม
จากบาท
แต่ว่าหนูอยากรออีกประมาณสองวันมันจะได้อีก มันจะได้เพิ่มอีกประมาณสามสิบอัน
เออเห็ดหยังก็เห็ดไปเห็ดแล้วยังก็เห็ดไป
โอเค อีกเดือนหนึ่งหนูเอามาให้นะ
เห็ดหยังก็เห็ดอันไหนมวนเห็ดไปก็ไม่
เดี๋ยวน้ำกินเนาะ
อืมน้องไบร์ท
ไปลวกเส้นมาจ้ะ
น้องไบร์ทไปตักข้าวมากิน
เออ
ลวกเส้นอะไร
เส้นใหญ่เส้นเล็ก
อืมแล้วเส้นไม่พอขายเดี๋ยวเส้นไม่พอขายไปเอาข้าวมากินก่อน
เข้าก็ได้
โอ๊ย
น้องใบอย่าเล่นน้องใบอย่าแม่บอกให้นอนก็ไม่นอน
กิน
ห้าวกับห้ายตัว
น้ำอะไรเยอะแยะ
น้ำจูดปะเตีย
ใครที่น้ำหน่อย
งุยน้ำมวดท่วมปะเตียนอกก็พอดีแหละบาจ่าจีรอบเตะจ่าไม่รอบก็ลดหน่อยจ้ะ
เดี๋ยวชมเดี๋ยวเล่นเดี๋ยวจะเข้าห้องน้ำ
ยายมาทับข้างมาหมดเลยนะ
เร็วๆกับเธอกินหมดแล้วเร็ว
อีห่าคุณเพิ่นได้กินสองตอน
เว้ยสีหมดนี่ก็สิตนะ
เอาล้างมือก่อนเหม็นยานหัว
ด้วยสบายสบาย
บิง อย่าไปเล่นดินลูกแม่อาบน้ำให้แล้ว ไหนแม่ดูมือสิชื่อไหม
มาดูมือสิชื่อไหมน้องไบร์ท
เขี้ยวบ่นี่เมียนบ่
หลบค่ะหลบค่ะ น้องไบร์ท
ได้บ่ยิงเงียมตุกติ๊กกี่กระตดดันปัดกระดิได้ยิง
แม่ดู
หนูขายก๋วยเตี๋ยวต่อบ่
อันยืนตำบอกฮุงอยู่เพิ่นมาสั่งก๋วยเตี๋ยว
เอียมโผด โผดทายปานนั้น
หนูนึกว่ามันล้างจานหนูไม่ได้ตั้งใจแนม
เอาข้าวนี่
ลอยมันคือโมមកពីផ្ទះបិន
คนเยอะ
เดี๋ยวติดว่าหลง
บัดเดียวเวียมรึกกันมั่วได
กะ
เอ้ามันปรับ
โอ้ยเพลง
จะมาปรับ
กันน่ะ
ตี
เลยเบนจะมาปรับเลย
กัน อากระดิกกระดอกกระดอกกระดิกน่ะ
เออ
ហូបឡៃចេះហូបឡៃថាចេះ
ดีกระดอหมวกเรื่องเกิดให้บ่เปลี่ยนเฮ้ยเพกเพก
เออไอ้หน้าตู
ยายบันยายกระดอก
ๆแม่กายวันนี้พี่ดิมเข้าไปกวนหนู
มันจะมีอยู่หันละเนาะเบนเนาะ
ควรยังไงคะ
นี่ไกลๆเนาะ
กวนแบบไปเล่นเลย
กรอบบ่
เอายอดตนาบ่
มะละกอบ้านหนูกำลังสวยเลยอ่ะ
อืมเสียดายเนาะ
โอ้เพลงอลัง
อืมต้องตัดทิ้ง
นี่แล้วทีนี้แล้วทีนี้เฮือน
ลึกดิ
เออหนูมันนี่หนูเดี๋ยวเขามาลงดินเพิ่ม
อืม
แต่ว่าเขาจะเอาลงมืออื่นให้ไม่ได้
เดี๋ยวลงไปนั่นน่ะ
กรอบได้หนึ่ง
อายุมุมุย
เดี๋ยวหนูเอามาให้ไหมเออโทษโทษโทษ
น้องมันใส่นี่อ๋อเอามาตั้งเฮือนเลย
เลสลิมโอ้ยสลิมเลสลิมหนูเอามา
แคทห้องมันห้องมันเตาหรือหมดแช่ตุกบกแคท
วันเด็ก
อืม
ก็วันเด็ก
สดจะนักบอก
กรอบตุกกรอบตุก
ก็มันกี่
จิกหลุมกรอบ ไอ้ลีได้เขตมันสดไดไอ้มันเยลิงจะได้นี่
ซับซับซับไปเนาะ
อืม
บอ
บอก
สับไว้มันเละ
ทางหน่วยนั่นแหละ
เอาไว้นี่ทั้งหน่วย เอาไว้ในน้ำแข็ง
ห้านังลวกน่ะห้องบ้านอยู่ได้เขตนี่ลุงจิกจิกจิกกับเยอะตึกสรอยลือ
อีลีเนี่ยบอเอาไม่ได้กรอบในอันนี้เหรอ
เออ
เอาไว้ในทั้งน้ำแข็งแค่
เออ ทั้งน้ำแข็ง
อันใดก็ได้นี่ทางน้ำแข็งก็เกิดทำตรึมาตุก
ข้าวแถมเปลือกไง
เบือกไอ้โตแค่เวียดเจียก็นอกบ้านอยู่เจียนติกติกยี่น้ำแข็งสื่อกระสอบหนึ่งอยู่ได้เป็นทวาสิ
เปิ้ล เปิ้ลน้ำแข็งไง
ปี
เซอีหลี
ของแม่บอกไอเอาไปถึงเดือไปเลยถุงปุ๋ยเพิ่นยังเอาไปแช่ไว้ได้โดนเลย
อืม ใครจะซื้อสั่งได้เลยค่ะ
ใครอยากซื้อสั่งได้เลยค่ะตำหอย
ห้อยนี่สดอีหลีเนาะ
ฮีสดอยู่
ฮีสดโอ้หอยสด ดูที่น้ำแดงฉ่ำเลย
อื้อหือ ดูคนขาก็ไม่มีแล้วด้วย
ยังไง
ใส่ ใส่เสื้อดำ
เธอต้องเธอต้องลอกให้มันถึงนี่
ถ้าเอาหยุดมอนเนาะ
อยู่เฮือนบ่เห็นเจ็บเลยเจ็บอยู่นี่เจ็บแห้ง
อยู่เดี๋ยวมันเย็นเนาะ
มันเย็น อยู่เฮือนอะหนูใส่ได้เป่ามันหอน
เจ้าไงกรอยมือโมเวกอีไนเดอร์ต้องไม่อีโนนะห้ามอันเคยนะเคยอายุวัดจอเลยนะสิเนี่ย
แกก็บอกเลยเดี๋ยวเอาอีห่าบอกลูกยันลูกเขาตื่นเงี้ยใส่ได้
มันเป็นรูปบกพดเดี๋ยวพ่อสิ เปิดเสียงใดให้ก็รับ
เฮ้ยไม่ดีโอ้ยจะลือเสลงกรกผู้บับผู้บับ
แบบคุณมือนั่นจนอีแคทเมาอะเอา เมาอีนี่รับเลย
เอ้ยเนาะ
อีนี่นอก
เอ้ยนี่เลยอยากนอนแล้ว
นอนตุ่มหัวห่มน่ะเออนิดแม่นมา
มันใครเอออยากนอนแล้วเออไปไหนได้ด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวหนังสือมาแล้วแป๊บนึง
แล้วบ่ได้กินเด้
น้ำ
ว่าในสดอีหลีเว้ยซื้อมาอีกเด้อหมูละ
ซื้อมาจากที่ไหน
เขาขายเกือบซื้อหมดด้วยมั้ง
ของนาแคท
ตลาดนัดบอก
เขา แม่ของบ้านทำนบ
สั่งเอา
เขาโพสต์ขายเขามาส่งหอนาเหือน
อ๋อ
ตาย
อืม
มันไหลอีหยังทรงหอดหนังเฮือน
อืมหอยตัวเล็กนี่กิโลละหกสิบเจ็ดสิบห้าบาทเอง
อืม
หอยคุยแม่นมาเขาเอิ่น
อืมหอยแครงอันนี้
นี่นะอืมนี่หอยแครงอืม
อันนี้แครงเลือด
แล้ววันไหนเขาโพสต์บอกหน่อยนะ จะซื้อมาให้ไอเอ็มกินนะ
มันสดเนาะ
อืม
ถ้าติ่งเจ๊มันเสียดายแต่ถ้าติ่งซีงเจ๊นะถ้าเวียสดเจ๊นะ
มันไม่ต้นหนาวเลยนะเอ๋ยนะ
อืมแก้ง่ายนำ
ไอ้นั่นพี่ไอ้เล็กมันเอามาขายไอ้คลางไอ้เครึงโอ้ยแกะโอ้ย
อ่านแกะอันอันนั้นหอยมุม
อืมหอยคุย
อันจังจ้ะ
แกะไม่ได้กินเลย
หอยคุย
หน่วยหน่อยก็นี่อีกแกะอุ้ยเล็บ อันนี้หมดอันนี้ แกะไก่แคทบ่ได้ใส่สอนแล้ว
อุ้ยบิงไอ้โปรเลยหอสีหนุ่ม อิ่มแล้วแต่บ่เนี่ย
อืมอิ่มก็อิ่มเลย
รู้สึกเสียใจ
เดี๋ยวอิ่มแล้ว
ทีมนั้นไม่เผ็ดเลยเมื่อวาน
ปากมาเสือ
เอาแล้วทำไมเมื่อวานหนูไม่ได้กินด้วย
อันอันนั้นคือว่าเอามากินอยู่ในตู้
ใส่เหี่ยวหมดแล้วบะ
สวย
มันเหี่ยวยังไม่เต็มน้ำแดงโอ้ไม่เต็มน้ำแข็ง
ไปดิ แช่ไว้ตั้งนานแล้ว
อืมมองอะไร
อ๋อโห
อืม
อืมเมียนเหี่ยวเหมือนกระดอจักเหรอวะ
เป็นอาทิตย์ เป็นอาทิตย์แล้ว ไม่เหี่ยวมันก็ฟอหมดแล้ว
เออให้หนังตัว
ไม่รู้
อุ้ยแม่มันมันยังไม่เหี่ยวดินี่
เถิมกระดอให้ตึกนู่น
มันฟองอะ
มันสิพอคือมันนั่นได้เบ็ด
แม่
เออว่า
เก็บมาตั้งนานแล้ว
มันไอ้นี่ด้วยแหละ
ไม่หยังพอเป็นบ่
เก็บมาตั้งนานแล้วมันนึกว่าเขากินกันหมดแล้ว
อืม
บอกพอแล้วถ้ามันสุกน้ำแข็งมัน
อืม
เนี่ย
โทษเดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยว
ตอนอนุญาตเด้อ
แต่ใบมันเหลืองซื่อ
เอาไปให้แม่หนูหน่อย
เขาเรียกยังนะแม่
ๆแม่ไม่กินหรอกลูก
พอกินได้อยู่แต่เผ็ดนะเพราะมันไม่มีผัก
หนูแม่ไม่กินหรอกลูก
ดึงออกให้หน่อยให้หยิบตีน
หนูไม่ต้องเป็นห่วงแม่ขนาดนั้นหรอกลูกแม่ซึ้งในน้ำใจ
นะหนูอยากให้หนูอยากให้แม่โตไวๆ
โอ้เหลือแต่แขวมันจะออกหมดแล้วลูก
อืม
อันไหนสวยๆ อันไหนกินได้ก็กินอันไหนกินไม่ได้ก็ทิ้งมันกินอะไรตอนหมดแล้วอ่ะ
กินไปเถอะอร่อย อยากให้แม่โตไวๆนะ
นี่ก็เพิ่งมาขึ้นหอนยังดอกย่ามนี่ เอ้ย
แม่โตไวๆนะ ลูกเชียร์แม่ แม่เชียร์ลูก
โอ้โห
อ่ามีเรื่องแล้ว
เหลือเฮ็ดหยังดอก เดี๋ยวก็ออกไปละ
พอแล้วลูก มันคืน มันหืน
ไม่เห็นจะหื่นเลย
เนาะแซ่บกรอบอร่อยอืมอื้อหือ
แม่ไม่กินแล้วลูก เดี๋ยวแม่จะไม่สวย
ไม่หนูอยากเห็นแม่โตเร็ว
โอ้ยนุ่นสดน้ำ
อืมแซ่บท้องเลย
อืม
ลูกสนน้ำแม่สนน้ำ
ไม่เอาข้าวอยู่ไหมเหรอคะ
ไม่ต้องไปถามเขาเป็นดอกไม่ต้องเอาให้ดอก
อืม
เป็นห่วงแม่เนาะเบน
เป็นสดน้ำเดี๋ยวอย่าเป็นเจ็บ
เออ
อันนี้บอกอันนี้ได้
ท้อง
แซ่บท้อง
บอนี่แม่
ได้
สดน้ำกับผักเนาะ
แถวคือตลอดอะ
อืม
กินให้หมด
อืมอร่อยค่ะวะ
อันนี้เน่าอีตาดู
เออเออเอออีนี้บาดปากแล้วลูกอันนี้
อืม
เอ๊ะน้องใบร์ทไปจะมุยตึกมาให้แม่หน่อยครึ่งหนึ่งนี่แม่จะเช็ดปากให้น้องหนึ่งดูอะไรมันขี้เหร่จังเลยลูกบอันนี้เออโอ้จะอังไม่กดอะโจ
อืมจะได้มันกินให้หมด
อีตาอ่ะ
นี่แม่เอาขนมให้อีก น้องไบร์ทแกะขนมใหม่ให้น้องหน่อย เออโกนมีกระดีเกิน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 เฮ้ยอันโอยเพิ่มอะ
ง่ายเบ้น
อืมอร่อยไหมลูกไหนแม่ป้อนดีๆ
เขาจะหาย เขาจะหายโทรศัพท์ไม่
อืม มันอร่อยมาช่วงสุดท้ายนี่แหละครับ
หอมมากเลยค่ะ
เดี๋ยวรีบลุกไปเลยนะ
หืม
รีบลุกไปเลยว่า
หนูหนูนี่ จุ่มน้ำให้แม่นะครึ่งหนึ่งนี่น้อยหนึ่งนี่อะ
เต
อ่า
ไม่ห่างไม่ห่างอับหมดรถบักหมด
เออกินจืดเฮ้ยป้อนขนม
อร่อยไหมอร่อยไหมขนมเยตะอร่อยมากค่ะไหมมากิน
แม่เอาไปปั่นเขาไปกินไม่
ใบมันเละเฉยๆนะแม่เนาะ
อืมคิดคิดว่ามันพอแล้ว ตั้งหลักกันแล้ว
ขนาดนี้ยังไม่ฝ่อเลยมะละกอยังก็ไม่ฝ่อค่ะ
อืม
อ่าเดี๋ยวแม่ป้อนอีกเจ็บเลยเออว่าสิซื้อกุ้งเขาบ่ซื้อดีกว่า เดี๋ยวลูกมาเขาอยากให้มันซื้อเงินเขาเขาต้องเก็บไว้แมน
อืมฉลาด
เออเจ้ากรีจักแม่โกนไอ้เฮ้ย
ขนาดตำปูหนูอย่างยังบ่สื่อเลย
เมีย
เดี๋ยว
เงียบเดี๋ยวหมูเดี๋ยวมัวเหยแม่อยากหยังอยู่บ่เฮียก็ต้องติ่งเออสม.